อยู่ดีๆผมก็มีพี่สาวสุดเทพตอนที่ 25 แปลโดยเพจเปิดฮาเร็มหล่อเท่ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้พวกเราก็ไปเริ่มรับชมรับฟังคลิปกันเลยนะครับไปกันเลย
ดาบกูยายเกะ ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าตะกาวตะเคียได้ใหญ่ถึงขนาดนี้เฮ้ย ท่านเจ้าสำนักจางเซียนได้ออกไปแล้วแต่เขาซาได้คิดไว้ข้าควรทำยังไงดี
อย่าได้กังวลไปเลย ข้าคิดไว้แล้วว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน เฮ้ย มันคิดตอนไหนวะ ข้าจึงได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เจ้าแล้ว แต่เจ้าต้องใช้มันให้ดีๆล่ะ เพราะข้า ซื้อมาจากเพื่อนของข้า ในสำนักซูชานมานะ มึงต้องยืมกันเลยเหรอ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา
อะไรวะเนี่ยลองหาสักหน่อย หอยสว่านจากสวรรค์เมื่อใช้งานหอยนี้ จะเป็นสว่านสามารถเจาะทะลุได้ทุกสิ่ง ทุกสิ่งนั่นแหละ เอ้ย กูก็จะเชื่อดีไหมเนี่ยว่าแม่งเจาะได้ทุกสิ่งเนี่ย จะคิดในแง่ลบ ทำใจแล้วก็เชื่อซะ น่าจะดีกว่า เปิดใช้งาน หอยสว่านเจาะสวรรค์ ว้าวเลือกใส่ด้วยแหละแสบตาชิบเลย อาจืบอาจืบเฮ้ยหอยนี่มันหอยสว่านเจาะสวรรค์ไปเลยลูกพ่อไปเลยจุกูเจาะเข้าไป
หอยนั่นคือหอยของเจ้าสำนักชูชานไม่ใช่งั้นหรอ หรือว่าสำนักชูชานจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการลอบสังหารเจียหวูในครั้งนี้
เอ้ยพลังของสวรรค์นี่ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วสวรรค์นี่มัน กินลมปราณของเราไปเยอะมากเลยถ้าใช้บ่อยๆแล้วก็ไม่ดีต่อตัวเราเองเหมือนกัน เอ๊ะอะไรวะเนี่ยมีอีกชั้นอย่างนั้นเหรอ เหมือนว่าร่างกายของเราจะแตกเป็นเสี่ยงๆเลย เฮ้ย ฮะ เรียกฉันเหรอวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เราคงต้องขอเพิ่มรางวัลให้มันคุ้มกับภารกิจที่ ทำสักหน่อยแล้วล่ะเนี่ย เพราะงานนี้แม่งเหนื่อยกว่าที่คิดไปอีก อะไรอีกวะเนี่ย
ระเบิดจนได้ ศิษย์พี่บอกข้าไว้ว่าเวลาอยู่คนเดียวให้วางกับดักไว้เสมอมันจะได้ปลอดภัยนะ ถึงจะบอกว่าให้วางกับดักก็เถอะ แต่ต้องวางเป็นร้อยๆอันเลยเหรอ <laughs> คลิก
เอ้ย แต่เมื่อกี้เราไม่ได้กินยาไปแล้วก็ คงซิ่งแงแกไปแล้ว เฮ้ย ตอนนี้แต่เพื่อรางวัลและชื่อเสียงของเราเราจะยอมแพ้ไม่ได้เราจะไม่ยอมแพ้เฮ้ยก็สื่อถึงแม้ว่ามึงจะตายก็ตามนะเหรอ ลุยโว้ยเฮ้ยก็วิ่งไปเลยนะครับ
ทำไมอยู่ๆมันก็ร้อนแฮะ
โอ้ย คิดแล้วว่าก็แค่นี้มันจะทำอะไรข้าได้นะ เจียบูว่าถึงเวลาที่มึงจะต้องตายแล้วมึงจะตายสักทีมึงจะได้ตาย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 กูจะได้เงินรางวัล แล้วก็จบแค่นี้ไปต่อต่อหน้าเข้าใจไหม